สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จอบแนมอีสานนะครับ พามาหาอยู่หากินง่ายๆ นะครับ พอดีอันน้ำมันขึ้น นี่น้ำมันขึ้นบ่อ บัดทีนี้มันก็เลยมีบักหอย บักหอยจูบ บักหอยขมนั่นนะ ขึ้นฝั่งบัดนี้ ก็เลยว่าสิพากันมาหาหอยเด้อบัดนี้ หาแบบง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เห็นบ่นี่พี่น้อง คือคนมาวางไว้นี่ นี่บักหอยจูบ นี่ มันขึ้นฝั่ง โตกำลังพอกินเลยนี่ นี่ โอ้ย สะออนคักหลาย อยู่น้ำตื้นๆ พี่ ตอนนี้มาเก็บได้พุ้น ส่ำนี้ล่ะ แบบไว พี่ ก็เลือกเอาหน่วยที่มันพอกินไป โอ้ย กะปูน้อยยังก็มี พี่ พี่น้อง พี่ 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 เห็นบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย หลายคัก เบิ่งนี่ หากินง่าย มันเป็นอันตามธรรมชาติ ว้าย บักกะปู บักกะปู ว้าย นี่บักกะปู พี่ พี่น้อง โอ้ย น้ำมันตื้นๆ เจ้านี่ พี่ เบิ่งนี่ พุ้นนะ พุ้นนะ พี่ แบบนี้ ปานคนเอามาวางไว้ติพี่น้องเอ้ย หลาย หลายคัก พี่ พี่น้องที่ไปได้หอยมาเมื่อกี้ หอยจูบ มีแต่โตกำลังพอดีกิน ได้มาหลายอยู่ พอคาบหนึ่งนี่ล่ะ พี้ ใส่นี่หาง่ายง่าย มันขึ้นมาอันหม่องริมหนอง ริมหนองริมน้ำ ปานคนไปวางไว้ เบิ่งนี่